อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ทำงานนะฮะวันนี้ ก็ หยุดเขาว่าไมโครเสีย น็อตหลุดสิบ กว่าตัว เห็นคนเขาพูดนะว่าน็อตหลุดสิบกว่าตัวเอ้า ขับยังไงน็อตหลุด โอ้ น่าทำเป็นที่ เลี้ยงปลามากเลยแบบเนี้ย ทำอยู่แถวแถวบ้านนะที่บ้านนะแบบนี้ โอ้น่าจะ รู้สึกดีอ่ะ <laughs> อันนี้ก็มาจอดอยู่ตรงนี้ครับตรงที่เขา อาบน้ำให้ไก่ <laughs> ก็เขาวันนี้เขาไม่ได้มา ทำการอาบน้ำให้ไก่นะ ก็ผมก็ได้มาจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปหลบร่มอยู่ตรงไหนนะฮะมันไม่มีที่หลบ อยู่ที่นู่นก็ ฝุ่นทั้งฝุ่นร่มมันก็มีอยู่ฝุ่น เลยมาจอดอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็จะทำการล้างรถ ว่าจะเปิดอ่า <laughs> เปิดน้ำ <laughs> ไม่รู้จากที่เปิดครับเลยเลยไม่ไม่เปิดดีกว่า เดี๋ยวเขาด่าเอา ก็มาจอดอยู่อย่างนี้เขาก็น่าจะ เขาน่าจะด่าอยู่แล้ว แต่มันเย็นดีนะครับจอดอยู่ตรงนี้ ดู ถ้าเปิดได้เนี่ยจะเปิดล้างเลย แต่ก็ไม่กล้าเปิดครับ ล้างแต่หัว ลมเย็นมากเลย น่าเป็นตะนอนนะ แต่อีกทีมทีมหนึ่งเขาวิ่งอยู่นะครับ นี่ นี่เจ้าหลงครับ นี่ โอ้ นี่ <laughs> เออ เอ๊ะทำไมไม่เหยียบอ่ะ โอ้มาอีกแล้วครับนะ โอ้สายเบรกครับ วัยรุ่นบอไซ สายเบรก โอ้ ดูดูแล้วก็น่าจะไม่ค่อยแบกเท่าไหร่นะ เนื้อก็น่าจะอยู่ประมาณสี่สองสี่สาม โอ้ โอ้ เดี๋ยวก็จะทำการ ล้างรถก่อนนะครับ เอาน้ำนี่แหละล้าง โอ้เห็นยาง พร้อมที่จะระเบิดเลยนะยางหน้าเนี่ย โอ้ โอ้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 บาด ปัก โอ้ ยาง อันตรายมากเลยครับ ยางหลังก็พอยางหลังนะ นี่ คู่นี้ครับเส้นนี้ไม่เท่าไหร่ แต่เส้นนี้นี่ ไหนวะฝั่งไหนวะ นี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เห็นผ้าใบแล้วนะนี่ โอ้ ยาง แต่ช่วงนี้ทำไมน้ำมันไหลไหลค่อยจัง ไม่แรงเหมือนแต่ก่อนนะครับเนี่ย เมื่อก่อนมันแรงอยู่นะอันนี้ดู ไหลเท่านี้เอง เดี๋ยวมาดูว่าเราล้างล้างเสร็จจะรอไหม น้ำไม่ค่อยไหลเลยค่อยไหลแรงเลยนะครับ ดู โอ้ อุดก็อยู่เลยครับนี่อุด น่าจะเกี่ยวกับแบตหรือเปล่าครับเนี่ย ผมว่าจะจะซื้อใหม่ซื้อเอาไอ้ ประมาณสิบสองโวลต์พอ ไม่ต้องไม่ต้องถึง ยี่สิบสี่นะ เดี๋ยวใช้น้ำยากัน โอ้เสียดายไม่ได้เอาเครื่องอัดฉีดมาด้วย นี่ครับน้ำยาล้างรถของเรา รถก็วิ่งไปวิ่งมาโอ้แต่ละคันครับ แต่ดูทรงเหมือนเขาแบกไม่เยอะเท่ากับทีมทีมพวกผมนะ แต่ทีมพวกผมจะแบกเยอะกว่า แต่สำหรับรถผมเนี่ย ต้องแบก ไม่เกิน สี่สอง ถ้าเกิน สี่สอง เนี่ย ขึ้นแล้วไม่ไหว เพราะ มันต้องตั้งวาล์ว บางคนตั้งปั๊ม บางคน ว่า เกี่ยวเกี่ยวกับ กับปั๊ม ผมว่าไม่เกี่ยวนะมันต้องตั้ง ตั้งวาล์ว ตั้งวาล์วถึงมันจะแรง เพราะบางทีเขาตั้ง ไม่ ห่างห่างเกิน บางทีก็น่าจะชิดเกินหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องในด้านเครื่อง เครื่องยนต์สักเท่าไหร่ นะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ